ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หลังจากที่มื้อนี้นะคะ ฝนตกเนาะ แม่น้องแก้มก็มาเกือหมูเหมือนเดิม มื้อนี้เห็นบ่คะ หมูกินดีบ่คะ อาหารหมูมื้อนี้นะคะ แม่น้องแก้มเปลี่ยนอาหารใหม่เนาะ แต่ว่ากินดีทุกแม่เลยนะคะ นะคะ เอาเมื่อวานนั้นแม่น้องแก้มได้สั่งอันนั้นมานะคะ สั่งข้าวโพดมาเนาะ นี่เอาหัวอาหารมาให้หมูหน่อย สั่งข้าวโพดมานะคะ มันเป็นข้าวโพดบดนะคะ ข้าวโพดบดเม็ด เม็ดน้อยๆนะคะ เอามาแล้วเอามาผสมกับข้าวต้มนะคะนี่
หมูกินดีกว่าฮำเด้อจ้ะ
อันนั้นน้องแก้มบอกว่าหมูกินดีกว่าเอาข้าวต้มผสมฮำนะคะ คือหมูแต่ละตัวแบบกินแบบแซ่บเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ คือมันจะมีเม็ดข้าวโพดบดหน่อยๆใส่นำนะคะ มันเป็นข้าวโพดแบบว่าบดมาแล้วน่ะนะ อันนี้หมูน้อย หมูน้อยก็กินดีคือกัน เดี๋ยวแม่บ่ทันได้ตักหัวอาหารให้เพิ่นอยู่ ราคาก็สูสีกันกับฮำเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นเม็ดข้าวโพดเลย แนมชัดปะคะ จะเป็นเม็ดข้าวโพดเลยนะคะ หมูกินดีแฮง คิดว่ามันน่าจะมีสารอาหารหลายกว่าแบบว่าเฮาไปซื้อฮำหยังล่ะ ฮำแก่มาผสมเนาะ หมูมันน่าจะอ้วนดีนะคะ มันน่า แม่จะไปเอาหัวอาหารให้หมูน้อย นั่นเนาะ ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนะคะ ว่าเปลี่ยนอาหารใหม่แล้วกินดีอยู่นะคะ แต่ว่ารอบใดที่ได้เป็นฮำแม่ก็เลี้ยงฮำเหมือนกัน แล้วแต่รอบเพิ่นจะเอามาให้เนาะ บางรอบเพิ่นก็จะให้มาเป็นหัว เอาเป็นฮำ บางรอบก็เป็นข้าวโพด น้องแก้มบอกว่าไปเคลียร์ให้ลูกแหน่ คือหมูบางตัวนั้น หัวอาหารจะไปให้หมูน้อยเนาะ คือหมูยามเว็นนั่นให้บ่หลายนะคะ นี่ยามเช้าจะให้บ่หลาย เพราะว่ากินบ่ทันไก่ แต่ว่ายามคืนดึกๆจะมาให้ต่างหาก ส่วนมากยามเว็นมันจะกินบ่ทันไก่ดอก ลูกหมูน้อย ไก่ อันนี้พอจับขายแล้วนะคะ นี่พอแล้ว อีกบ่จักมื้อก็จะจับขายแล้ว คอกหมูมื้อนี้แฉะแฮงนะคะ ฝนตกติดต่อกันสองมื้อสองคืนนะคะ ว่านี่ค่ะ ตัวนี้ผอม แต่ว่าให้พิเศษกำลังเริ่มอ้วนแล้ว ซี่โครงหายแล้วนะคะ ซื้อเขามาได้ ตอนซื้อเขามานั่นผอมแฮงนะคะ แม่ก็กำลังขุนเพิ่นเนาะ เพราะว่าการซื้อหมูผอมเขามานั่นซื้อมาหลายรอบแล้ว เราสามารถมาเลี้ยงแล้วอ้วนนะ ก็เลยซื้อเขามาเหมือนเดิม เพิ่นกำลังจะอ้วนแล้วนะคะ กินดีทุกแม่ค่ะ แม่นี่กินแบบดีเลยค่ะ เพิ่นมักถือว่าผ่านนะคะ เนาะ ข้าวโพดบด ข้าวโพดบดมันจะมีคล้ายๆว่าแกนเพิ่นผสมนั่นนะคะ จะบ่เป็นเม็ดข้าวโพดเต็ม 100% นะคะ แต่ว่าถือว่าหมูกินดีนะคะ แม่นี่ แม่นี่ก็กินดี <laughs> แม่นี่เหี่ย เพิ่นยังบ่ได้เคลียร์กระบะ น้องแก้วมาเทใส่กระบะให้เนาะ ให้ตัวนี้อีกลูก ตอนนี้หมูแคระนะคะ หมูแคระแม่นี่กินบ่ กินนะคะ กินดีทุกแม่เลย ถือว่าโอเคแฮงนะคะ ในคลิปนี้ก็แม่น้องแก้มก็เอามาฝากทุกคนแค่นี้นะคะ ก็คือว่าเอาเปลี่ยนจากฮำเนาะ มาเป็นข้าวโพด ข้าวโพดบดให้เพิ่นกิน เพิ่นกินดีบ่ กินดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้นะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ